นี้ 0850114876 นะคะเขาเรียกว่า เริ่มต้นก็วุ่นวายแล้ว นะในการกระทำไม่ว่าจะทำอะไรจะเปิดร้านหรือ จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามในชีวิตนะคะ ถือว่ายุ่งยากตั้งแต่เริ่มต้นนะขึ้นต้นด้วยศูนย์ก่อนเลยนะศูนย์สิ้นและกว่าจะทำอะไรก็ยังไม่มีทุนเลยหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่วุ่นวายนะวุ่นวายก่อนที่จะได้รับผลดีคือเหนื่อยยากนะคะ01นะคะจะทำตำแหน่งงานจะทำ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะเกิดปัญหาจะเป็นใหญ่เป็นโตได้ยากนะคะและเรื่องราวของอารมณ์เนี่ยมาเต็มเลยดังนั้น01นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะใครที่ขึ้นต้นด้วยเลข0หลังจาก3ตัวหน้านะห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดอย่าเอามาขึ้นต้นในการใช้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยลูกตาแทบกระเด็นออกมาเลยนะคะจบท้ายด้วย76อีก นะจบท้ายด้วย76อีกไปกันใหญ่เลยจบท้ายด้วย76 76เนี่ยไม่ใช่เสียแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ ความรักยังหาไม่เจอเลย ต้องบอกอย่างนี้นะคะไม่ได้เสียแค่เรื่องเงินนะเรื่องความรักด้วยซ้ำนะทั้งสองอย่างตีคู่กันไปด้วยกันเลยทั้งความรักและเรื่องของการเงินนะจะไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่ข้อดีในเบอร์โทรเบอร์นี้ เก่งอย่างเดียวนะเก่งในเรื่องราวของปฏิภาณในความคิดนะคะรู้จักการแก้ไขเฉพาะหน้าได้อย่างดีนะคะมีในเรื่องราวของโวหารที่ดีนะคะแต่เหนื่อยยากและเสียในเรื่องราวของการเงินและความรัก